เรียกด่าเหรอ เลิกก่อน
ร้านแก๊ส
อยากเจอตัวตึ๋งๆอ่ะ
เย็ดกันเสร็จแล้วบอก ยังไม่พร้อมจะมีใครเป็นพี่น้องกันเนาะอย่างเงี้ยเหรอเฮียนะ
อยู่หลังร้านแก๊สนะ
ไม่รับผิดชอบเลย ควยก็น้อย ยังจะมีหน้ามาบอกว่า <laughs> เออ ถามเท่านิ้วก้อยเดี๋ยวยังจะมั่นหน้ามั่นโหนกบอกไม่
ขวานขวานขวาน
บอกไม่อยากมีใครไม่อยากมีใคร
มาไล่ใครอยู่
แล้วที่ขี้ไปเมื่อกี้นะเรียกว่าอะไร เอ้ย <laughs> หล่อนมันเปลืองตัวนะ
ต้องขวาน
กว่าจะได้ผัวเนี่ยจะโดนเย็ดไปกี่ครั้ง
อยู่ น่าจะอยู่อยู่อาวุธมั้ง
พ่อค้าส่งเสียงหน่อยพ่อค้าอ๋อพ่อ
พ่อค้ากำลังดิวดิวงานใหญ่อยู่
<laughs>
เก็บเกี่ยวนี่โคตรนานเลยไปเก็บฟักทองอ่ะ
เอ็งเอา quest มาเหรอ
ใช่รอยแยกพี่ซื้อรอยแยกก็ยัง
ยังไม่ได้ซื้อเลยกูกดออกไม่ได้ซื้อ
ไม่มันไม่ทำภารกิจรอยแยกก็ได้แค่ไปทำภารกิจของมัน
อยากจะปาสองมือค่ะแล้วเราจะไม่เหลือใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิด
ไม่ต้องเปิดก็ได้รอยแยกแค่ไปเอาภารกิจออกมา
หล่อนมันเหมาะกับผัวชาวบ้านไง
เอาไปทำ
พอเขาโสดแล้วมันก็เลยไม่ได้ไง เขาก็เลยไม่เอาเธอ ตอนเขามีเมียเขาก็เอาเธอ พอเขาไม่มีเขาก็ไม่เอาเธอแล้ว
หนุ่มยังปั่นไม่เสร็จเลยเหรอ
หล่อนมันไม่มีค่าพอที่จะมาเป็นเมียหลวง
ผมบ้านอยู่ข้างบ้านเลย
คนละฝั่งกันเลย
ตื่นเต้นไง ตื่นเต้น
นี่ใครเสร็จ
ค่ะค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ใครเสร็จอะ
นี่ จริงเหรอหล่อนขี้ด่า
ไม่รู้ น่าจะ
พ่อค้าเหรออันนี้ของอันนี้ของพี่
พี่ดีม น่าจะพี่ดีมพี่ดีม
ที่รอบกูไง
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
ที่จะไปบ้านใหญ่
เรียมูโทรมาบอกว่ารถอุบัติเหตุรถชน
ไปปั่นในร้านแก๊สก็ได้ในร้านแก๊ส
นี่ไงในร้านแก๊สแม่งเป็นฟักทองเลย
แล้วก็แบบก็ทำท่าแบบหูตกใจแบบเป็นห่วงเลียมูมากแล้วก็หันหน้ามาหาส่งซิกอะไรเสียตัวอย่าเสียใจใครสั่งใครสอนให้หล่อนไปตีไก่ถวายครีม
โอ้โหเดี๋ยวหัวว่ะ
นะ ตีนมาให้เราแล้ว นักดับเพลิง อุ้ย นักดำน้ำ
เราอยู่ในร้านแก๊สนะปั่นอยู่ห้าสิบแล้ว
มาตามมาตามมาตามผมมาตามผมนะมันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนคนมันเลิกตามแล้วนะมันเลิกตามแล้วมันเลิกตามแล้ว
เออกูอยู่ร้านแก๊สอย่ามา
ว้าว
<coughs> อ้าวหนูปั่นบ้านเล็กแล้วไม่ไม่เสร็จอ่ะ
โดนไล่ไงผมปั่นตรงที่ทีมโดนยิงอยู่
ไม่เห็นฉัน
มันอยู่ตรงไหนอะไม่เห็นนะได้ยินแต่เสียง
เสร็จนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันตามมาจากทางนู้นแล้วมันมาโผล่นี่ได้ยังไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูปั่นไฟเร็วนะเว้ย
โอ้ปั่นคนเดียวเลยว่ะในนั้นร้านแก๊สฟักทอง
เออดิ
เอ้ย นายหี
พี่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 คามาทางข้างหลังพี่ พี่ดีม
ฮะ
พี่ดีพี่คามาข้างหลัง คานคานคานมา
คานนะอ๋อให้จะส่องใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
มันเห็นนะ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 
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็น
ว้าย sorry ด้วยแม่ ว้ายไล่ฉันอีกแล้วกูอีกแล้วค่ะอีเวนนี่
เฮ้ยโอ้โห
นุ่มไปช่วยพี่ดีม
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไกลเกิน ผมเก็บน้ำหวานแป๊บนึง
อีห่วย
อีกแล้วอีกแล้ว
พี่พี่เก็บไม่ได้ไงพี่ไม่ได้เอาแซ่มา
รอบนี้ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้โอ้มันยังไม่ได้แขวนใครเลยได้แขวนฉันคนเดียว เหี้ยอยู่นะสงสารน้อง
ฆาตกรติดติ่มเป็นไงเจอไหมไปจุกดิน่าจุกได้พี่
ไม่เอา มันอยู่ตรงไสวะ น้องโวตอยู่ตรงไหนคะ หนูหนูกำลังไปหาพี่
ไม้บ้านเล็กใช้ไปแล้วเด้อ
มันเฝ้าเหรอ ใช่มันเฝ้า
มันเฝ้าเพราะมีคนจู๊กอยู่แถวนี้ไง
จูบเลยเหรอ
เพราะว่าเครื่องนี้มันจะเสร็จแล้วมันก็เลยเฝ้าจับเครื่องเลยจับเครื่องเลยจับ
เดี๋ยว พี่พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊กไปไปปั่นไฟก็ได้ไปปั่นไฟวะ
ปั่นไฟเลยปั่นไฟเลยเอามันเลยมันไม่มันเข้าก็ให้ปั่นไฟเลย
เดี๋ยวผม
นั่นแหละ
ไม่รู้มีโนวันไหมอะผมจะเทรดเลยนะ
เปิดให้หลังบ้านใหญ่ หลังร้านแก๊ส ยังไม่ถึงประตูเลยนะ
หน้าเข้ามาเลยแก
กำลังเปิด
เปิดตรงไหน
เปิดหลังบ้านบ้านร้านแก๊ส
ตาเป็นปืนกลเลยไอ้เฮีย
<laughs> มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อะ
แปดสิบ
อุ้ยกูอีกแล้วอุ้ยกูอีกแล้ว
เก็บขวาน
ตรงไม้ตรงไม้ เปิดกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เปิดเก้าเก้าแล้วพี่
โอเค
ดีแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันตีตรงไหนวะ อุ้มดิ แทงหลังหนึ่ง
ไม่ขนาดนั้นเองเอ้าเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไม่หลุด
what
เอ้า
ไม่หลุด ไม่หลุดเมื่อกี้ว่าจะแทงหลัง ไม่รู้
อยู่ไหนกันน่ะต้องฮิวต้องฮิวอยู่ไหนพี่วิกอยู่ไหน
อยู่ในร้านแก๊สอยู่ในร้านแก๊ส
พี่ออกมาข้างหลังข้างหลังแก๊สผมจะฮิวแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยพี่ดิม
เป้ากูเวอร์อีเวนนี่
หลังร้านแก๊สประตูเก้าเก้านะพี่ดิม
ระวัง hitbox นั้นฮิตแล้ว
อุ้ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มันมีลมลุกมีลมลุก
แม่
ๆหืม
บักคำแบงค์มันมาทำไมวะ
มันมาเฉยๆไม่รู้ดิกูไม่ได้ฟัง
เออมันมันมามันมาแล้วอุ้มแล้ว
ช่วยเลยช่วยเลย
เกิน
ครับ
อย่าโทรมาพี่พี่ไปฟ้องอะไรวันใช่ไหม
พี่ไปฟ้องตรงไหนพี่แค่ไปบอกว่าแบงค์
พี่พี่พี่ไปไปประตูเลย
เดินจากเค เอฟ ซี อีกรอบ
เปิดเลยเหรอ
เค เอฟ ซี อีกรอบยังไงมันก็บอกบักบอก
ไอ้หนุ่มอยู่ไหนอ่ะ
แล้วว่าพี่มันบอก
ข้างล่าง
จะรับให้จะรับให้
ตัว
พี่พี่ไปรับ
มัน น่าโดนตบนะ
พี่ก็บอกว่าเออดูจากจะไปเลี้ยง เค เอฟ ซี อีกรอบทำไมพี่เลี้ยงมันบอกว่า
ลบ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 
หนูรีคอมก่อนเดี๋ยวว่า
ดีออก
น้องยังไม่ได้น้องแขวนได้สองครั้งเอง
เมื่อกี้กูล็อกหลบให้มัน
มันไล่ฉันคนเดียวเลยเธอ
ดีโดนกูนะเว้ย <laughs>
หันมาอีกทีหันมาอีกทีเหลือเครื่องเดียวแล้ว เพราะตอนที่มันเริ่มไล่ฉันเนี่ยมันเหลือสามเครื่องแล้วไง
อืม เขาปั่นกันเลยปั่นเลย
น้องมี perk เดียว
โอ้โห
เรียกด่าเหรอ
We'll make a new tomorrow.